วันนี้ เสียงชัดสักทีเพราะว่ามีไมค์คีโฟนแล้ว วันนี้ไปที่ ของอาร์เจนตินานะครับ เป็นไคเคนเอสเตท องุ่นสายพันธุ์คาเบเน่ซูวิยอง นะฮะตอนเปิดไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ กลิ่นจาก decanter มีกลิ่นยาสูบเล็กน้อยนะฮะ สีแดงก็ค่อนข้างจะ เข้มทึบนะครับ ตามสไตล์ของ ไวน์โลกใหม่ นะครับ เมนโดซ่าซะด้วย แอลกอฮอล์ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูว่า อืมกลิ่นแอลกอฮอล์ใช้ได้นะฮะ อืม มีกลิ่นของ พลัมที่ ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ ภาษา ส่วนตัวเรียกว่าไวน์ตัวนี้เผ็ดอะนะฮะแล้วก็แทนนิน ไม่ได้หนามาก นะฮะ น่าจะ เมาเร็วตัวนี้